สวัสดีค่ะ พบกับหมอเบลนะคะ กับช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายประจำไตรมาส 2 ของปีพุทธศักราช 2567 โดยอาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซี 10 ใบนะคะในการทำนายดวงเดือนเมษาพฤษภาและเดือนมิถุนายนค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายอาจารย์รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะสำหรับการเลือกไพ่10ใบนะคะ อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกไพ่มาให้กับทั้ง 12 ลัคนาราศีแล้วคำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยค่ะ พยากรณ์ไพ่ยิปซีชาวลัคนาราศีเมษช่วงไตรมาส 2 ของปีพุทธศักราช 2567 คือเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน มีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ The Devil ค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะจะบ่งบอกถึงว่าช่วงนี้คุณระมัดระวังการที่คุณจะลุ่มหลงอะไร ซึ่งอาจจะนำพาให้คุณไปในทางที่ผิดๆได้ค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ คือไพ่ The Hermit ค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะ หากช่วงนี้คุณรู้สึกสับสน อาจารย์แนะนำให้คุณอยู่กับตัวเองมากๆ ค่อยๆคิดนะคะว่าเหตุเกิดจากตรงไหน แล้วผลส่งออกมาเป็นอย่างไรทำไมจึงต้องเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ซึ่งคุณต้องแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาของคุณค่ะ ไพ่ใบที่3คือไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณรอบข้างของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหลงใหลในตัวคุณค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคุณนั่นเองที่ไปหลงใหลในตัวของเขา และให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าด้วยค่ะไพ่ใบที่4คือไพ่ Page of Pentacles ใบนี้บ่งบอกถึงเด็กหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณจะช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการเงินค่ะไพ่ใบที่5คือไพ่7ไม้เท้า ซึ่งใบนี้หมายถึง ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งมากค่ะ หรือว่าคนรักของคุณมักจะทำตัวเป็นคู่แข่ง หรือว่ามีเรื่องขัดกันตลอดเวลาค่ะไพ่ใบที่6คือไพ่7ดาบค่ะไพ่ใบนี้เตือนให้ระวังเกี่ยวกับการมีปัญหาทะเลาะกับผู้ใหญ่ รวมถึงทะเลาะกับคนรักด้วยเช่นกันค่ะ หากเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ควรที่จะนิ่งเฉยไว้ค่ะ และทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่สำหรับคนที่ทำงานเสี่ยงๆนะคะ หรือว่าทำเกี่ยวกับการขายหวย การประมูล ทำงานราชการหรือทำงานการเมือง ค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะไพ่ใบต่อไปนะคะ คือไพ่3ดาบค่ะ ไพ่ใบนี้เตือนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความใจร้อนของคุณนะคะ หรือให้ระวังเกี่ยวกับโดนหุ้นส่วนหักหลัง ส่วนในเรื่องความรักให้ระวังมือที่3ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจ ภูมิแพ้ หรือว่าระบบทางเดินหายใจค่ะ ไพ่ใบที่8คือไพ่ Knight of Pentacles ซึ่งใบนี้หมายถึงไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือว่าที่ทำงานนะคะ จะส่งผลดีกับคุณในเรื่องของการหาเงินค่ะไพ่ใบที่9ได้ไพ่เดอะสตาร์ซึ่งจะหมายถึง สิ่งที่คุณคิดไว้หรือว่าวางแผนไว้ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องลงมือทำไพ่ใบสุดท้ายใบที่ 10 นะคะ ก็คือไพ่ใบสรุปค่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ Queen of Cups นะคะ ซึ่งใบนี้หมายถึงคุณจะมีความที่เป็นผู้ให้และผู้รับเท่าๆกัน มีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ส่วนในเรื่องของการเงินและโชคลาภมักจะโชคดีได้มาจากคนอื่นค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามอาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์นะคะ ซึ่งจะจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งจัดออกรอบกอล์ฟด้วยนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่ทางช่องได้ค่ะ การทำนายเป็นการพยากรณ์เพียงคร่าวๆและโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าจะให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณต้องดูดวงส่วนตัวค่ะ ยังไงก็ตามก็รับพลังบวกไปนะคะส่วนอะไรที่เตือนไว้ก็อย่าจิตตกนะคะ เพียงแค่คุณมีความระมัดระวังและมีความรอบคอบ ตั้งสติให้ดี พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ